สวัสดีครับ ผมชื่อนายนะครับ มาจากช่องบุญยิ่งสาแก้ว วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกผู้ฟังไปดู D-MAX X-SERIES นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้าง มีการเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ตัวข้างขวานี่ครับ สีดำนี้จะเป็นปีพศ สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนข้างซ้ายนี้จะเป็นปีพศ สองพันยี่สิบสาม นะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนรายละเอียดเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ แน่นอนครับ ไฟท้ายก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ Duosonic นะครับ ส่วนที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นคือสีนะครับ ตัวนี้สีเทาแลมโบหรือสีเทาโอเปก อันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ แต่รุ่นเดิมจะมีแค่สีขาวกับสีดำเท่านั้นนะครับ สีขาวกับสีดำให้เลือก นี่ครับ สีขาวกับสีดำสองสีเท่านั้นนะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มสีเทาใหม่คือสีเทาโอเปก นะครับ สีเทานี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นสวยงามนะ หรือใครจะเรียกว่าสีเทาแลมโบก็ได้ นี่คือจุดแรกนะครับ สีจากสีขาวกับดำมีสองสีก็จะเป็นสามสีคือสีเทาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ส่วนอย่างต่อไปนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นลายเหมือนงูนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เนี่ยเหมือนข้าวหลามตัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปีพศ สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ว่าลายเดิมของเขาเป็นยังไง นี่ครับลายเดิมของเขาก็จะเป็นแบบขีดๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยขีดเฉียงเข้าหากันเหมือนตัว X นะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือจุดที่สองที่เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่สติกเกอร์นะครับ เราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าว่าข้างหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับเราไปเริ่มที่ข้างหน้านะครับ ที่ฝากระโปรงว่าสติกเกอร์เขาเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง นี่ครับสติกเกอร์หน้าจะเป็นรูปตัว X นี่นะครับ นี่นี่คือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูปี สองพันยี่สิบสาม ดีกว่าว่า ปี สองพันยี่สิบสาม ลายจะเป็นยังไง สังเกตดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็นนี่ครับ นี่ลายมันจะเป็นแบบเนี่ยเหมือนเกล็ดกลมๆนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูปี สองพันยี่สิบสาม กันว่า ต่างกันยังไง นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะไอเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ตัว X เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับลายเคปลานะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบสอง จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง จะไม่มีเคปลาเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะครับ จะไม่มีลายเคปลาเหมือนอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขาเปลี่ยนเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนตัวยกสูงที่เขาให้มาเพิ่มก็คือเบาะคูแม็กก็คือเบาะไม่อมความร้อนเบาะระบายความร้อนได้ดีนะครับ เดิมทีเขาจะมีในตัว Z แซด พี และตัว M ตัวยกสูงเท่านั้นนะครับเบาะคูแม็กแต่ถูกใส่เข้ามาแล้วในตัว X Series ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ครับเราไปเสริมอีกสักหน่อยนะครับล้อแม็กยังคงลายเดิมนะครับเนี่ย อันนี้ยี่สิบสองนะเดี๋ยวเราไปดูยี่สิบสามกัน นี่ครับยี่สิบสามก็เหมือนเดิมนะครับ ลายล้อแม็กเดิมทุกอย่างนะครับ ต่างที่สรุปเลยก็คือต่างที่สี ฝาท้ายนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่นะครับ ลายใหม่ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ